สวัสดีครับ วันนี้ madutarot เรามาจับไพ่รีวิวน้ำหอมกันนะครับ ไม่ได้รีวิวสนานเลยนะฮะ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยนะครับ Butterfly Reserve Collection นะครับ ก็คอนเซปต์ในวันนี้นะครับก็ให้สอดคล้องกับช่วงฤดูร้อนนะครับ เราจะมารีวิว Butterfly Reserve Collection กลิ่น Aloha นะครับ ก็เป็นอีกน้ำหอมแบรนด์ไทยที่ส่วนตัวนะครับผมชื่นชอบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แพ็กเกจบรรจุภัณฑ์อะไรก็เป็นตระกูล Reserve Collection นะผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับกลิ่น Sicilian Water เนาะก็ ตัว สไตล์ของภาพที่สื่อออกมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ต้นมะพร้าวกับบรรยากาศริมทะเลนะครับ แล้วก็จะมีโน้ตนะครับ โน้ตก็ประกอบไปด้วยมีเบอร์กามอตนะครับ มี ginger มีขิงนะครับ แล้วก็มี สับปะรดฮาวายนะฮะ สับปะรดสับปะรดเนาะ pineapple สับปะรดฮาวายนะครับ แล้วก็มีมะพร้าวนะครับ มี base เป็น sandalwood tonka bean นะฮะ แล้วก็มัสนะครับ เดี๋ยวจะแปะโน้ตไว้ให้นะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับ ลักษณะขวดก็จะมีเขียนว่าเป็น Aloha นะครับ ลองมาดูกันว่าโทนกลิ่นเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ จุดที่ผมอยู่นี้ก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สูงมากนะครับ เปิดให้เห็นเลยนะ อันนี้เปิดเครื่องฟอกนะ แปดสิบ ไม่เปิดนี่ขึ้นร้อยกว่านะครับ ก็หวังว่าบรรยากาศมันจะดีขึ้นนะครับ อากาศดีขึ้น อ่ะ มาลองดมดูกันครับ สำหรับ Aloha เนี่ยบอกเลยว่าพอฉีดไปปุ๊บเนี่ยก็เป็นไปตามโน้ตเลยนะครับ กลิ่น กลิ่นแรกเลยคือกลิ่นโทนแบบเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็มีกลิ่นแบบ คือบรรยากาศกลิ่นมันจะเป็นแบบความ มีซ่าๆนิดนึงนะฮะ ซ่าๆ แล้วก็มีความ มะพร้าวเนี่ยมานำมาเลยนะครับในช่วงแรกๆนะครับ แม้ว่าจะเป็น middle note แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นของมะพร้าวหรือ coconut เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มี pink pepper นะครับ กลิ่นมัสเป็น base note ที่ ดมได้เรื่อยๆนะครับ มีกลิ่น คือแม้จะเป็น top note เนี่ยผมเออแม้จะเป็น base note เนี่ยแต่พอเราฉีดมาปุ๊บเนี่ยผมได้กลิ่นนะสำหรับจมูกผมได้กลิ่นนะฮะ เป็นโทนกลิ่นที่หวานๆนะครับ ผมคงไม่ได้พูดโน้ตเยอะนะครับ ก็ไปดูเรื่องโน้ตจะมาดู feeling กันนะครับ อ่ะมาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าให้ทายไพ่เนี่ย สื่อถึงความหมายตรงนี้นะครับ ผมให้ไพ่ แทนด้วยไพ่ ใบที่หนึ่งนะครับคือไพ่สามถ้วยนะครับ กลิ่นนี้เนื่องจากเป็นโทนกลิ่นที่เป็นมะพร้าวหวานๆนะครับมีเผ็ดๆนิดนึงนิดนึงนะฮะ มันให้บรรยากาศในเรื่องของการเลี้ยงเฉลิมฉลองนะครับแบบไม่เป็นทางการนะฮะอารมณ์เหมือน การจัดงานเลี้ยง บริเวณริมทะเลช่วงค่ำๆนะนึกภาพบรรยากาศนี้เลยครับการ ใส่ชุดแบบ สบายๆนะครับอาจจะมีชุดที่แบบรับลมในช่วงอากาศหน้าร้อนนะครับกลิ่นจะเป็นโทนแบบ หวานๆนะครับมีเผ็ดๆซ่าๆแล้วก็มีความเบาสบายนะครับ เหมาะกับบรรยากาศในเรื่องของการจัดงานเลี้ยงริมทะเลช่วงเย็นนะครับใบต่อมาครับ ผมให้แทนด้วยไพ่เจ็ดถ้วยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยถ้าฉีดแล้วเราเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นงานเลี้ยง ยามค่ำๆหรือเย็นๆริมทะเลนะครับแล้วก็มีการใส่ชุดแบบอาจจะเป็นชุดชุด เดินทะเลลุยทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะอ่าไม่ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแบบกระโดดน้ำว่ายเอาจริงเอาจังนะครับเหมือนกับชุดเดินชายหาดชุดทะเลไปงานทะเลงานเลี้ยงริมทะเลนะครับแล้วก็มีงานเลี้ยงมีการดื่มเครื่องดื่มที่มีความเป็นแอลกอฮอล์นิดนึงอาจจะเป็นพวกค็อกเทลนะฮะหรือมีพวกบรรยากาศเกี่ยวกับการดื่มน้ำมะพร้าวอะฮะเนาะแล้วก็มีการเปิดเพลงเปิดดนตรีอะไรพวกนี้ร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเป็นหมู่คณะแล้วก็ในเหตุการณ์อีเวนต์ตรงนี้เนี่ย ผมให้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยเพราะว่า นึกถึงในเรื่องของการที่เราไปร่วมงานกิจกรรมที่มันพบปะผู้คนแล้วก็กินเลี้ยงแบบเดินไปเดินมามีการพูดคุยมีการเดินถือแก้วส่งต่อให้เพื่อนพูดคุยกันแล้วในงานนี้เนี่ยมันจะเป็นงานเลี้ยงที่มีของกินเยอะของกินหลากหลายนะฮะ เป็นบรรยากาศ feel ที่แบบ สนุกสนานฮะได้ feel ของความสนุกสนานแล้วก็มีมีความแบบ เซ็กซี่นิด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 นะฮะนิดนิดอารมณ์แบบ ใส่ชุด โชว์สัดส่วนนิดนึงเดินตามริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ให้ feel แบบนั้น นะฮะกลิ่นค่อนข้างไปโทนหวานแล้วก็เป็นกลิ่นแบบผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะฮะ ใบสุดท้ายครับ ผมให้เป็นไพ่ The Star นะครับ คือต้องการให้สื่อถึงว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับในช่วงของการพักผ่อนนะฮะการอยู่กับคนใกล้ตัวอยู่กับเพื่อนสนิทนะฮะมีกลิ่นที่ ฉีดแล้วรู้สึกเวลาเราได้กลิ่นเนี่ยมันมันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นคนเข้าถึงง่ายนะฮะเป็นคนเข้าถึงง่ายแล้วก็มีความสนุกสนานร่าเริงนะฮะคือถ้าถ้าได้กลิ่นเนี้ย เราเราจะดูรู้สึกว่าเป็นคนบุคลิกดูเข้าถึงง่าย พูดคุยสนุกแล้วก็มี character แบบหวานๆปนขี้เล่นนิดๆนะฮะขี้เล่นแบบสนุกสนานนะฮะแบบสนุกสนานไม่ใช่แบบกวนประสาททำเรื่องเดือดร้อนให้ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะพอหยอกๆนะฮะ เอ่อโทนกลิ่น อย่างที่บอกไปนะครับผมได้กลิ่นในความเป็นมะพร้าวค่อนข้างเยอะเลยนะฮะค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ ใช้ง่ายนะฮะรวมไปถึงการฉีดไป วันทำงานแบบ ไม่ต้องการความเป็นทางการมากนักครับเป็นแบบช่วง casual หรือว่าบรรยากาศที่แบบ คือมันอยู่ที่บรรยากาศในที่ทำงานนะถ้าใครแบบบรรยากาศแบบอุ๊ยที่ทำงานเคร่งเครียดใส่สูทอันนี้อันนี้ไม่เหมาะนะครับแต่กลิ่นนี้มันเหมาะสำหรับงาน เช่นงาน กิจกรรม ในวันทำงานที่เป็นกิจกรรมพิเศษครับเช่นมีงานเลี้ยงฉลองมี งานกิจกรรมที่ออกพื้นที่เบาๆนะฮะไม่ใช่กิจกรรมประชุมต้องการความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยฉีดได้นะครับเอ่อหน้าร้อน หน้าร้อนใช้ได้เลยครับหน้าร้อนนี่ใช้ได้เลยกลิ่นนี้นะครับแม้ว่ามันจะเป็นโทนกลิ่นหวานๆแต่ว่าเบาสเปรย์นิดนึงนะฮะเบาสเปรย์นิดนึงความติดทนเนี่ย ผมให้ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับสำหรับกลิ่นโทนนี้นะครับกลิ่นค่อนข้างไปทาง feminine นะครับมีความเป็นเพศหญิงค่อนข้างสูงถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้กับเพศชายแต่ถ้าใครจะเป็นผู้ชายแล้วอยากฉีดเนี่ยมันก็ได้นะครับคือ เท่าที่ผมใช้น้ำหอมมานะครับจะจะสังเกตว่า ถ้าเป็นผู้ชายที่ทำงานในที่ทำงานที่มีผู้หญิงเยอะเนี่ยส่วนอันนี้เรื่องเรื่องจริงนะไม่รู้ว่าชาวช่องเป็นกันหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นผู้ชายที่อยู่ในที่ทำงานที่มีผู้หญิงเยอะๆแล้วบางทีฉีดกลิ่นไปโทนผู้หญิงเนี่ย เขาเขาจะชมหรือเขาจะทักกันนะฮะแต่ถ้าเป็นกลิ่นผู้ชายเนี่ยบางทีเขาก็จะแบบ เหมือนกับ มันดูมันดูแปลกและแตกต่างครับนะก็ไม่รู้นะในที่ทำงานผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโดยรวมแล้วผมคิดว่า น้ำหอมกลิ่น aloha กลิ่นเนี้ยเหมาะสำหรับ การใช้งานทั่วๆไปหรือการใช้งานในวันที่เป็น casual ไม่เป็นทางการมากนักนะครับถามว่า everyday use ได้ไหมก็ส่วนตัวผมมองว่าได้นะครับแต่ต้องอยู่ในสภาพการทำงานที่ ไม่ต้องวางมาดเคร่งขรึมหรือจริงจังอะฮะเนาะขึ้นอยู่กับลักษณะการทำงานนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้บริหารต้องการความน่าเชื่อถือหรือเซลล์ไปเสนอขายอะไรที่เขาต้องการความน่าเชื่อถือในการ ดูขรึมดูมีบุคลิกภาพที่แบบเชื่อถือได้เนี่ยกลิ่นนี้อาจจะไม่เหมาะนักนะครับช่วงวัยผมให้วัยตั้งแต่ วัยสักประมาณวัยมหาลัยได้เลยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าอายุมากๆ ถ้าคุณต้องการฉีด feeling แบบให้ให้มันดูเป็นกันเองก็ฉีดได้นะครับ แต่ถ้า ต้องการอายุมากแล้วต้องการฉีดเพื่อเพิ่มความขลังความน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้ไม่ไม่เหมาะกลิ่นนี้นะฮะ มันจะทำให้ดู soft ดูอ่อนลง นะฮะ อ่ะก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่สนใจนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ ในวันที่ผมได้ได้มาก็น่าจะราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด รุ่นแรกๆจะเป็นฝาดำมั้งรุ่นหลังๆจะเป็นฝาขาว อันนี้จำจำไม่ได้นะฮะ ก็ได้มาประมาณปีกว่าแล้วก็สำหรับกลิ่นนี้ก็แนะนำครับเนาะถ้าใครต้องการไปริมทะเลแล้วต้องการเข้าร่วมงานเลี้ยงเนี่ยฉีดกลิ่นนี้ได้เลยนะฮะเหมาะกับบรรยากาศนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ